เหรียญ 20 บาท วาระที่ 55 ครบ 120 ปี วันพระราชสมภพ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ลักษณะของเหรียญ เหรียญกระสาบโลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล ราคา 20 บาท ชนิดไม่ขัดเงา วงรอบนอกมีเฟืองจักร ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 32 มิลลิเมตร ลวดลายของเหรียญด้านหน้า กลางเหรียญมีพระบรมรูปสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ทรงฉลองพระองค์ เครื่องแบบทหารเรือ ทรงสายสร้อย แห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณ รุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ และสายสะพายเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นโบราณมงคลนพรัตนราชวราภรณ์ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่าง มีข้อความว่า สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ด้านหลังกลางเหรียญ มีรูปตาประจำพระองค์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบน มีข้อความว่า ครบ 120 ปีวันพระราชสมภพ เบื้องล่างมีข้อความว่า 1 มกราคม 2555 ประเทศไทย ด้านขวามีเลขบอกราคา 20 ด้านซ้ายมีข้อความว่า บาท วันครบวาระ 1 มกราคม 2555 วันประกาศใช้ 21 กันยายน 2555 จำนวนการผลิต 500,000 เหรียญ ถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่มากนะครับ ราคาที่จำหน่ายร้านค้าออนไลน์จะอยู่ที่ 85 บาท ไม่เกิน 100 บาทครับ